ต่อมาเป็นโจทย์ข้อที่ 2 นะคะ จงหามุมวิกฤต จงหามุมวิกฤต มุมวิกฤตก็คือเทตาแล้วก็ห้อย 4 สัญลักษณ์ของมุมวิกฤต ของแท่งพลาสติกที่มีดัชนีหักเห 1.5 แสดงว่าเขากำหนดตัว n มาเป็น 1.5 โจทย์กำหนดตัว n มาเป็น 1.5 เมื่อแท่งพลาสติกอยู่ในอากาศ คราวนี้การที่มันจะเกิดมุมวิกฤตมาได้นะคะ การที่จะเกิดมุมวิกฤตเนี่ย แสงจะต้องเดินทางจากตัวกลางที่มีค่า ดัชนีหักเห ดัชนีหักเหมากนะคะ ดัชนีหักเหมาก ไปหาตัวกลางที่มีค่า ดัชนีหักเหน้อย แบบนี้ถึงจะเกิดมุมวิกฤต ดังนั้นดัชนีหักเหมากก็คือจากแท่งพลาสติก จากพลาสติก พลาสติกมีค่าดัชนีหักเหเท่ากับ 1.5 ไปหาอากาศ อากาศมีค่าดัชนีหักเหเท่ากับ 1 ฝั่งนี้เป็นอากาศ มีค่าดัชนีหักเหเท่ากับ 1 ดังนั้นโจทย์ไม่ได้บอกว่าเดินทางจากไหนไปไหน แต่เราต้องเข้าใจว่ามุมวิกฤตจะต้องเกิดจากแสงเดินทางจากตัวกลางที่มีดัชนีหักเหมากกว่า ไปหาน้อยกว่านะดังนั้นฝั่งที่เป็นพลาสติกจะต้องเป็นฝั่งเริ่มต้นคือฝั่ง 1 ไปหาฝั่งอากาศที่เป็นฝั่ง 2 โอเคนะ ต่อไปเราไปใช้สูตรในการหาก็ประยุกต์มาจากกฎของสเนลนะคะ ก็คือ n 1 sin เทตา c เท่ากับ n 2 sin 90 องศา ก็แทนค่า n 1 n 1 ฝั่ง 1 ฝั่ง 1 ก็คือฝั่งพลาสติก ดังนั้นก็จะเป็น 1.5 แล้วก็ sin เทตา c sin เทตา c เนี่ยคงไว้เพราะมันเป็นมุมวิกฤตเราต้องการหา ส่วน n 2 n 2 คือฝั่ง 2 ก็คือฝั่งของอากาศ ก็แทนค่าเป็น 1 sin 90 ถ้าเรากดเครื่องคิดเลขก็จะมีค่าเป็น 1 นะคะ ดังนั้นเราก็จะได้ sin เทตา c เท่ากับฝั่งขวา 1คูณ1ได้ 1 1.5 มันคูณอยู่กับ sin เทตา c แล้วก็ย้าย 1.5 ย้ายมาเป็นหาร 1 หาร 1.5 1 หาร 1.5 1 หาร 1.5 ได้ประมาณ 0.667 ดังนั้นเราก็ไปกด arc sin เหมือนเดิมเราอยากได้เทตา c เราอยากได้ค่ามุมเทตา c แล้วก็ไปกดฟังก์ชัน arc sin arc sin ของตัวเลขไหนก็ arc sin ของ 0.667 ถ้ากดแล้วมันจะได้มุมเทตา C ประมาณนะคะ ประมาณ 41.8 องศา นี่คือคำตอบ